เรื่องไหนที่ทำให้เพื่อนแตกหักกันได้มากที่สุด ไปเรื่องแซ่บๆของวัยรุ่นกันที่ ตลาดนัดมะลิเลียบด่วนเมืองทองกันเลยครับ
ชอบคนคนเดียวกันนะคะเพื่อนกันต่อให้สนิทกันมากแค่ไหน ถ้าชอบคนเดียวกันหักหลังกันโกหกกันเรื่องอย่างนี้มันก็รับไม่ได้อะค่ะ
ชอบคนคนเดียวกันค่ะ จะมองหน้ากับเพื่อนไม่ติดแล้วก็ได้
โกหกค่ะ ความไว้ใจเป็นใหญ่ค่ะ ก็รู้สึกแย่ค่ะ
โกหกครับเสียความรู้สึกอะหักหลังเพื่อนอะ
ชอบคนคนเดียวกันครับ เวลาทะเลาะกันมันก็เสียเพื่อนไปเลยครับ
โกหกครับ ไว้ใจอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
เรื่องเงินค่ะ เพราะว่าเงินก็สำคัญเนาะ ก็ไม่อยากจะเสียเพื่อนเพราะเงินหรอก ยืมไปก็คืนบ้าง ใช่ไหมคะ